สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าชะตาผู้หญิงอายุเท่าไหร่คะ
อะไรคะ30
อ๋อ
<laughs> เท่าไหร่
22 ค่ะ
น้อง 22แล้วนะคะ
22 ปีหลังมือเป็นไงคะ
หลังมือนะครับ
มาดูกัน
หลังมือน้องค่อนข้างจะเรียบเนาะ มีเส้นเลือดโผล่บ้างแต่ไม่มีเส้นเอ็น
มีคนทักมาขอดูดวงเยอะ พี่ไม่ดู
แล้วก็มีริ้วรอยของลักษณะหนังช้าง
แค่ 2 เดือนเองพี่ไม่ได้รับเงิน พี่คิดค่าตัวแพง
ตัวเด่นๆก็จะเป็น มีเล็บ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรดินสอค่ะเอากระดาษไหมคะเดี๋ยวป้าเอาให้เอาไหม
ที่ ไซส์กลางๆ ก็จะบอกได้ว่า น้องเป็นคนที่ทำงานที่เบา
น้ำเย็นเอาในตู้เย็น
ไม่ทำงานหนัก เป็นคนที่ทำงานได้เรื่อยๆ แล้วก็เป็นคนที่มีสมาธิพอสมควร
พี่จับมือครั้งหนึ่ง
ไม่มากไม่น้อย
แต่แค่เขียนแค่นี้
หงายมือครับ
ยัง
สิ่งที่เห็นในมือเด่นๆอีกก็จะเป็นเนินสุข
เงินซื้อเราไม่ได้ ยังไม่มากพอ
เนินสุขเด่น เขาจะบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ เกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรพวกนี้ เป็นคนมีเสน่ห์
สุขดีเงินดีความรักดี
บวกกับของน้องมีเส้น ถ้าสังเกตดีจะมีเส้นอังคารที่เยอะมาก เส้นที่ออกจากเนินอังคาร เส้นพวกนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับของเรื่องของคู่ความสัมพันธ์ คนเข้ามาหาอะไรพวกนี้ ซึ่ง เราได้ทายไปว่าน้องจะมีคนเข้ามาคบเยอะ ถึงขั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่น้องบอกไม่มีเลยค่ะ แค่เข้ามาคุยเฉยๆ
นางโสดสวยให้ผู้ชายอิจฉาเล่น
ก็ตามนั้น เลย เพราะว่าน้องก็มีเส้นคนเข้ามาเยอะจริงๆ แต่ไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง มาดูเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตน้อง
หมอ หมอคาใจ
เส้นชีวิตน้องก็เป็นเส้นที่โอเค เข้มชัดลึก แล้วก็ ต้นเส้นจะมีเกาะเล็กๆ ก็ได้ถามน้องแล้วว่าก็มีปัญหาครอบครัวแต่ว่าไม่ได้ปัญหาหนัก
หมดทุกคน
แต่เป็นการที่อยู่ไกลกันกับพ่อแม่ตอนวัยเด็ก ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร แล้วก็ บนเส้นชีวิตจะมีเส้นตั้งขึ้นเล็กๆ เส้นพวกนี้ก็คือเส้นรายได้ หารายได้ด้วยตนเองอะไรพวกนี้
เอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้สิ
เป็นระยะสั้นๆ น้องก็บอกว่าน้องมีงานที่ทำ เป็นรับเป็นจ็อบๆไม่ได้ทำประจำถาวร
พี่ไม่เห็นหรออยู่กันสองคนผมย้ายเก้าอี้เยอะขนาดนี้
เยอะมาก
เนิน เส้นชีวิตอ้อมเข้ามาใต้เนินสุข เขาบอกว่าเป็นคนที่
เราต้อง ความสุข
เกิดที่ไหน ก็จะปักหลักอยู่ที่นั่น อาจจะไปอยู่นู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วก็จะกลับมาแก่ ตั้งรกรากอยู่ที่บ้าน
ตอนนี้แก่ยัง
ยังไม่แก่
กินแล้ว
แต่น้องตั้งความหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ก็มีความเป็นไปได้ตามลายมือ เส้นสมองน้องแยกออกจากเส้นชีวิต เป็นคนที่เชื่อความคิดของตัวเอง คิดอะไรที่ละเอียด คิดยาวคิดไกลคิดลึก คิดมากด้วย บวกกับเส้นใจ เส้นใจน้องมาหยุดอยู่ที่เนินเสาแล้วแทงขึ้นมาเลย แทงขึ้นมาถึงเส้นนิ้วมือเลย แล้วก็มีเส้นแตกออกข้างล่าง บอกว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจตนเอง แต่ก็ขี้กังวล แล้วก็มีเครื่องหมายเงินก้อนโตติดอยู่ที่เส้นใจ ลากลงเนินหมดเปลือง บอกได้เลยว่าคนคนนี้ใช้เงินเก่ง ใช้เงินเปลือง ชอบใช้ก้อนใหญ่ๆด้วยจะมีความสุข สำหรับเส้นวาสนาน้อง มีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ เป็นคนที่หาเงินง่าย หาเงินสบาย
ตัดกุหลาบไหม ตัดกุหลาบกันไหม
ถ้าลองดูให้ดีช่วงอายุ 30
อ่ะเอเชียใส่รองเท้าลูกเดี๋ยวป้าพาไป
เริ่มต้น 30 ไป
ไปเดี๋ยวป้าพาไปตัด
น้องจะมีเงินที่โอเคมาก
จ้า เอากลับบ้านเลยเนาะ เอาไหมคะ ไปมาหาป้า
แล้วก็อีกจุดที่น่ากังวลของมือนี้ก็คือเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ก็จะเป็นเรื่องของการเงิน ชื่อเสียง เครดิต น้องมีเส้นอาทิตย์ แล้วก็มีเส้นตัดออกมาเป็นเกาะด้วย ออกมาจากช่องเสียหาย ความหมายของพวกนี้ก็คืออาจจะเป็นการที่ไปช่วยเหลือใคร แล้วต้องเจ็บตัว ต้องเสียชื่อเสียง ต้องเสียทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นก็เลยเตือนน้องไปก่อนว่า ถ้ามีใครมาให้เซ็นค้ำประกัน หรือต้องเอาชื่อเราไปค้ำใคร อย่าทำ เพราะมันมีโอกาสที่เราจะเสียชื่อเสียงหรือเสียเงินไป โดยรวมของมือนี้ก็เท่านี้ เจ้าชะตาถามว่า หนูจะมีคู่จริงๆเมื่อไหร่ เราก็ตอบไปว่า หนูมีโอกาสเจอคู่เยอะมาก จริงๆเมื่อไหร่ไม่รู้ เพราะเจ้าชะตาบอกเราว่า <laughs> เจ้าชะตาไม่เคยมีคู่จริงจังเลย ก็ตามนั้น โอเค สำหรับในอนาคตการเปลี่ยนแปลงจากปัจจุบันนี้ น้องแก่ขึ้น มือขวาน้องถ้าดูเส้นใจเทียบกัน น้องก็จะเอาแต่ใจตัวเองน้อยลง แล้วก็ ความคิดที่ละเอียดอ่อน อนาคตก็จะคิดน้อยลง ตัดสินใจอะไรได้รวดเร็วขึ้น ส่วนนิสัยส่วนตัวที่ชอบทำอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือทำอะไรเป็นครั้งคราวเพื่อหาเงินก็ยังติดตามไปจนถึงอนาคต แล้วก็ น้องจะมีเส้นที่เด่นอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นเดินทาง ซึ่ง น้องมีทั้งสองมือ แล้วน้องก็บอกว่าหนูเป็นคนที่ชอบเลาะ <laughs> ชอบเดินทางที่สุด ก็ให้ระวัง อันนี้คือเตือนให้ระวัง เวลาขับรถเองให้มีสติ ถ้าคิดว่าไม่ไหว เหนื่อยเพลียง่วงให้พักก่อน หาที่พักก่อน อย่าฝืน เพราะ น้องมีเส้นเดินทางที่มีเกาะ เส้นเดินทางที่มีเกาะหมายถึงอะไร หมายถึงปัญหา อุปสรรค ความไม่ดีที่จะเข้ามาเกี่ยวกับการเดินทางของเรา เพราะฉะนั้น ถ้าเทียบกับคนธรรมดาแล้วอะ โอกาสที่เราจะเจออุบัติเหตุ หรือไปเดินทางท่องเที่ยวแล้วมันเจอปัญหาค่อนข้างจะเยอะกว่าคนอื่น สำหรับปัญหาก็ให้แก้เฉพาะหน้า คิดก่อนแล้วตัดสินใจให้ดี ถ้ามีเวลา ส่วนอุบัติเหตุให้ระวังตัวเราเอง ถ้าความไม่พร้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดื่มเหล้า พักผ่อนไม่เพียงพอ ง่วงนอน ขับไม่ไหวด้วยเหตุอะไรก็ช่าง ก็อย่าไปขับ อย่าไปฝืน มันจะได้ลดความเสี่ยงตรงนี้ไป สำหรับมือนี้ก็จบแค่นี้ ขอบคุณครับ